สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมก็ มาพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลไทยนะ ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ไม่น่าจะผิดคาดนะก็คือว่า ไม่ต้อง มโนหรือว่าเดากันให้ ว่าโค้งสุดท้ายว่า บีจี จะแหกโค้งหรือเปล่านู่นนี่นั่นเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าใสๆเนาะ ก็น่าจะเป็นแชมป์นะครับผมเป็นแชมป์แบบใสๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่า จะหยุดสถิติที่แชมป์ไร้พ่ายหรือเปล่าเป็นทีมที่3นะที่สามารถทำได้นะ นะทีมที่3หรือเปล่าต่อจากเมืองทองยูไนเต็ด นะครับผมต่อจาก ในส่วนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือเปล่าครับ นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามชมในโค้งสุดท้ายนะเพราะน่าจะเหลือไม่กี่นัดแล้วนะครับผม นับนัดได้เลยนะครับผมซึ่งเมื่อวานอ่ะโอ้โห ผมมองว่าผมก็ลุ้นๆเชียร์ๆแบบว่าเฮ้ยสมุทรปราการ ทำให้ บีจี สะดุดซะหน่อยสิให้แบบว่าสะดุดแชมป์ไร้พ่ายหรือว่าสะดุด ให้เป็นหยุดเป็น เกมที่แบบว่าสะดุดเป็น จะไม่เป็นแชมป์ไร้พ่ายหรือเปล่าหรือว่าสะดุด การทำสถิติยังไม่แพ้ใครเลยอะไรเงี้ยในฤดูกาลเนี้ย 2020-2021 ของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะเมื่อวานก็โหดมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่วย บีจี ก็บุกถลุง ถึงบางพลีเลยทีเดียวนะครับสำหรับสมุทรปราการโดนไปคาบ้านไปถึง0-6 ครึ่งโหล โหดเหี้ยมมากต้องบอกว่าโหดเหี้ยมมากเกินคาดนะสกอร์มันเกินคาดนะครับตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยเฉือนอาจจะเฉือนชนะหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ผมเดาว่า ผม ก่อนเกมผมก็เดาว่าเฮ้ย เชียร์ให้สมุทรปราการชนะนะแต่ก็ไม่ชนะนะครับผมแต่ก็โดนถลุงสกอร์เกินคาดนะ สกอร์ไหลเกินคาดเลยทีเดียวนะครับ โดนยิงครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหสกอร์มันไหลเยอะมากนะครับผม ไหลเยอะจนแบบโอ้โหพระเจ้านะครับผม อ่ะ ก็เป็นที่แน่แท้แล้วว่า ก็ขอแสดงความยินดีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะว่าได้แชมป์แน่อันเนี้ยคงไม่เกินคาด นะครับไม่เกินคาดแน่นอนครับโค้งสุดท้ายเอาต่อให้แบบว่าแพ้ 7-8 นัดรวดเลยนะ 6-7 นัดรวดนะก็ยังได้แชมป์นะครับก็ยังได้แชมป์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ บีจี จะ ทำให้แชมป์หลุดลอยไปนะครับผมโอ้ไม่น่าเชื่อนะว่า ทีมจากทีมตกชั้นฤดูกาลเดียวเนาะขึ้นมาพรวดเดียวเลยแล้วก็มาได้แชมป์ไทยลีก1ได้แชมป์ไทยลีก2มาก่อนแล้วก็พรวดจะมาได้แชมป์ไทยลีก1อีกครั้งหนึ่งแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า จะเป็นทีมต่อจาก เมืองทองยูไนเต็ดหรือไม่จะเป็นทีมต่อจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือไม่ที่จะสร้างสถิติทีมที่3นะครับ ที่จะได้แชมป์แบบไร้พ่ายซึ่งต้องย้อนไปเมื่อปี 2012 ก่อนนะ ปี 2012 นะครับหรือว่าปี 2555 เลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นปีทองหรือว่า ปีของเมืองทองเลย SCG เมืองทอง ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคของ ในส่วนของ ยอกก้านะเป็นส่วนของยอกก้านะถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นส่วนของยอกก้านั่นเองนะครับผมที่ สามารถนะครับคว้าแชมป์ ฤดูกาล 2012 อ่ะแบบไร้พ่ายแบบไม่แพ้ใครเลยนะ ตารางคะแนนถ้าย้อนไปดูตารางคะแนนปี 2012 อ่ะ เล่นไป 34 นัดนะแล้วก็ชนะไปถึง 25 นัดเสมอ 9 นัดเองนะ แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหโหดมาก ตอนนั้นทำคะแนนSCG เมืองทองฤดูกาล 2012 อ่ะเป็นแชมป์ไร้พ่ายตอนนั้นทำคะแนนสูงไปถึง 84 คะแนนเลยนะ84 แล้วก็ฤดูกาลต่อมาครับฤดูกาลต่อมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไม่น้อยหน้านะปี 2013 ครับปี 2013 เป็นปีที่รุ่งเรืองของบุรีรัมย์เลยนะครับตอนนั้นโอ้โหไปโลดแล่นใน AFC Champions League ด้วยตอนนั้นโชว์ฟอร์มเด่นมาก ซึ่งปี 2013 เนี่ย เป็นปีทองของเมืองปีทองของบุรีรัมย์ ต่อจากเมืองทองนะ เมืองทองไร้พ่ายปี 2012 ใช่ไหมแล้วก็บุรีรัมย์ก็เอ้ยแม่งกูไม่น้อยหน้าเว้ย ก็ เป็นแชมป์ไร้พ่ายเหมือนกันนะครับผมแต่สถิติ คะแนนทำสูงสุดคือที่ 78 คะแนนนะตอนได้แชมป์ของบุรีรัมย์นะ เสมอ 9 นัดเหมือนกันนะครับผม ชนะไป3ชนะไป 23 นัดแต่ทำไม หรือว่ามันลดทีมวะ18 ทีมอ๋อ ก็18 ทีมเท่ากันนี่หว่า ทำไม ได้ 84 คะแนน อ๋อเมืองทองชนะเยอะกว่าคือฤดูกาล 2012 อ่ะเมืองทองชนะ 25 นัดส่วน บุรีรัมย์ชนะ 23 นัดนะครับผมเสมอ 9 นัดนะครับผม ส่วน ในส่วนของ SCG เมืองทองเสมอ 9 นัดเหมือนกันนะ เล่นไป33 33เฮ้ย34เล่นไป34เอ้ยแต่โปรแกรมมันแปลกๆว่ะ โปรแกรมมันแปลกๆว่ะเพราะ18ทีมเท่ากันมันน่าจะเล่น เหมือนกันหรือเปล่าวะ อ๋อฤดูกาล2013เหมือนมีการตัดเลื่อนชั้นเพิ่มทีมลดทีมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็ศรีสะเกษเหมือนโดนตัดไปนะ เหมือนโดนตัดไปด้วยนะครับผมอ่ะ <coughs> แต่ทั้งสองทีมอ่ะก็เป็นสถิตินะครับผม ก็ในไทยลีกนะตอนนี้ยังมี2ทีมนะที่เป็นแชมป์ไร้พ่ายทำสถิตินะแชมป์ไร้พ่าย เมืองทองยูไนเต็ดกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมโอ้โหติดกันเลยนะ2ปีติดกันเลยนะปี 2012 ก็เป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่ทำแชมป์ไร้พ่าย ยุคยอกก้าเลยตอนนั้นนะโอ้โหบอลสไตล์ มันมากบอลของเมืองทองอ่ะแล้วก็ยุคที่รุ่งเรืองของบุรีรัมย์นะครับผมปี 2013 ครับต่อมานะครับ ก็เป็นแชมป์ไร้พ่ายแล้วปี 2013 เนี่ยก็เป็นปีทองในฟุตบอลเอเชียของบุรีรัมย์ด้วยโอ้โหยุคนั้นที่มีอาชิมปงโอฮองซ่าอะไรพวกนั้นนะครับผมที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นใน ACL แล้วบุกไปชนะกวางโจวเอเวอร์แกนอะไรอย่างนั้นนะยุคนั้นนะเป็นยุคทองของเมืองทองของบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม นะครับปี 2012 ปี 2013 นะครับแล้วก็ต้องโอ้โห ต้องเท้าความมาปีตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่ปี 2013 ใช่ไหม ผ่านมา 7 ปีนะที่แบบว่ายังไม่เคยมีทีมไหนสโมสรไหนได้แชมป์ไร้พ่ายนะ คือด้วยความที่แต่ละสโมสรมันก็มาตรฐานมันเริ่มสูสีเนาะ แข่งขันกันสูสีมากนะครับ สูสีมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ก็หลังจากนั้นอีก 7 ปี 6-7 ปีให้หลังก็ยังไม่ เคยอย่างสิงห์เชียงรายก็ได้แชมป์แต่อาจจะไม่ได้แชมป์เป็นแชมป์ไร้พ่ายนะ อาจจะไม่ใช่เป็นแชมป์ไร้พ่าย นะครับผม แล้วก็ต้อง รอนานถึง 6-7 ปีก็ รอลุ้นดูนะ ว่า ทางด้านของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ย จะสามารถเป็นทีมที่ 3 ได้ไหมของไทยลีกที่สามารถ ทำสถิติเป็นทีมไร้พ่ายทีมที่ 3 ต่อจากเมืองทองแล้วก็ทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนาะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งฤดูกาลนี้ก็ ต้องยกให้แหละ เขาก็ต้องยอมให้เขาอะนะทางด้านของ บีจี ปทุมเนาะ บีจี ปทุมยูไนเต็ด เดี๋ยวขอดูโปรแกรมการแข่งขันสักหน่อยนะว่า fixture เนี่ยโปรแกรมมันมีทั้งหมดกี่นัดนะครับผม เดี๋ยวนะ26เดี๋ยวนะ29นัด มีทั้งหมด29นัดจริงดิ30มีทั้งหมด30นัดแฮะท่านผู้ชมครับ นัดสุดท้ายเป็น matchday ที่30นะ วันที่28มีนาคมนะครับน่าจะ จบฤดูกาลประมาณเดือนมีนาเนาะ นะครับผม ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้นัดที่23ใช่ไหมท่านผู้ชม23ก็เหลืออีก7นัดเองนะ อีก7นัดสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับซึ่งไม่ต้องลุ้นแล้วแชมป์อ่ะเพราะว่าแชมป์เป็นของ บีจี อยู่แล้ว ก็มาลุ้นในส่วนของอันดับ2อันดับ3ป่ะ อันดับ2อันดับ2อันดับ3นี่ก็คือคะแนนตอนนี้แต้มเท่ากันบุรีรัมย์กับทางด้านของการท่าเรือเนาะ44เท่ากันนะครับแล้วก็เมืองทองก็ไล่กวดขึ้นมาเป็น40แต้มนะครับก็ยังมีลุ้นนะ7นัดสุดท้ายประมาณ7นัดสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าโปรแกรมมัน30นัดเนาะ matchday 30นัดของฤดูกาลนี้ถ้าไม่ผิดไม่พลาดอะไรนะแล้วก็มาลุ้นในส่วนของ ฤดูกาลเนี้ย แชมป์ไม่ต้องลุ้นแต่มาลุ้นในส่วนของโซนตกชั้นความมันสนุกนะโซนตกชั้นนี่น่าจะสนุกสุดละ <laughs> โดยเฉพาะทีมอันดับ14 15เนี่ยนะครับผม13เฮ้ย16ทีมอันดับที่16ระยองนี่น่าจะตกชั้นโดยปริยายละ เป็นทีมที่แบ่งแต้มมาแบบว่า โหดเหี้ยมนะ ก็ ชนะเพียงนัดเดียวเองมั้ยเนี่ยใช่ไหมวิน ชนะอ๋อชนะ3นัดครับระยองชนะ3นัดนะครับผมนะครับผม แล้วก็มี10แต้มเองอ่ะ แต้มต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับผมซึ่ง7นัดสุดท้ายในโค้งสุดท้ายของโซนตกชั้นน่ะ ผมว่าตั้งแต่อันดับทีมที่15 14 13 12ก็ยัง เสียวๆเนาะ เสียวๆนะครับ12รวมไปถึงชลบุรีก็กระตื้งขึ้นมานะเพราะได้29แต้มนะครับผมอยู่อันดับที่11นะแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะมันยังเหลืออีก7นัด21คะแนนเต็มนะครับผม นะครับผมอ่ะก็มารอรุ้นกันเนาะว่า สำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะเป็นทีมต่อไปหรือไม่จะเป็นทีมที่3ทีมต่อไปหรือไม่ที่จะเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะครับผม ซึ่ง แชมป์ไร้พ่ายเมืองทอง 2012 แชมป์ไร้พ่าย บุรีรัมย์ 2013 นะครับ แล้วว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายฤดูกาล 2020-2021 หรือไม่นะครับก็ติดตามชมกันตอนต่อไปนั่นเองนะครับโหดจริงๆโหดจริงๆนะคือตอนแรกผมนึกว่าจะแบบว่า เฮ้ยเดี๋ยวBG อาจจะแผ่วๆช่วงปลายก็ได้อาจจะสะดุดก็ได้อาจจะสะดุดแพ้ แช่งให้แพ้นี่ยากมากเลยนะ บีจี ฤดูกาลเนี่ยแช่งให้แพ้เนี่ย คืออย่างมากขี้เหร่นัดไหนที่แบบว่า ขี้เหร่สุดอะคือ ก็เสมอนะ ก็เสมอ ได้แค่เสมอแช่งไม่ลงจริงๆนะครับผม <laughs> อยากให้แบบว่าเอ้ยมีทีมไหนที่จะพอที่จะหยุดสถิติของ บีจี ปทุมไหมอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะแข็งแกร่งจริงๆซึ่ง เชฟหรือว่า ทรงการเล่นอย่างเงี้ย ก็ผมก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ในเรื่องของการไปเล่น AFC Champions League เนาะ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับเมืองทองกับบุรีรัมย์ในยุคที่เขาเป็นแชมป์ไร้พ่ายในณตอนนั้นอะ อย่างบุรีรัมย์อะเป็นแชมป์ไร้พ่ายปี 2013อะไปย้อนดูนะ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยทำสกู๊ปอยู่ว่าปี 2013 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ AFC Champions League ด้วย ชุดนั้นแข็งแกร่งมากนะครับชุดนั้นแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ นะครับ อ่ะโอเคติดตามชมตอนต่อไปว่า บีจี 7 นัด 6-7 นัดที่เหลือเนี่ยจะสามารถรักษาสถิติไร้พ่ายไว้ได้หรือไม่จนจบม้วนเดียวจบ จนถึงแชมป์ไร้พ่ายทีมที่ 3 ต่อจาก เมืองทองและบุรีรัมย์